Top of the World วันนี้ย้อนรอยเส้นทางประชาธิปไตยไทย 90 ปีที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำไมถึงล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแล้วไปเที่ยวพักผ่อนสมองกับการล่องเรือเที่ยวทะเลฝั่งอ่าวไทยเรือถาปนาคัตมลานชมโลกใต้น้ำสวยงามของทะเลชุมพรและหมู่เกาะต่างๆอย่าพลาดชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World ในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนะครับก็วันนี้เนี่ยออกอากาศในฉากใหม่ที่เราเพิ่งทำมานะครับเพิ่งพิมพ์เสร็จก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ใช้อีกห้องทำงานหนึ่งในการถ่ายตอนนี้ก็กลับมาถ่ายที่ Around the World แล้วก็ฉาก Around the World ซึ่งพิมพ์ใหม่หลังจากที่ออกอากาศกันมาระยะเวลาหนึ่งนะครับนอกจากฉากใหม่แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยที่อาจจะแปลกไปก็คือว่ามีผมนั่งอยู่คนเดียววันนี้เนื่องจากว่าคุณทะเกิงสมทรัพย์เนี่ยเพิ่งกลับมาจากทัวร์ที่ปีนังแล้วก็เบตงมาถ่ายทำรายการไม่ทันนะครับเพราะว่ารายการเราต้องถ่ายทำล่วงหน้าเพื่อจะตัดต่อออกอากาศในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับซึ่งในขณะที่ออกอากาศอยู่นี้เนี่ยพี่ทะเกิงก็ไปเที่ยวปีนังและเบตงอีกทริปหนึ่งปีนังกับเบตงเนี่ยเป็นทริปพิเศษที่เราจัดเนี่ยถึง2ทริปต่อเลยระหว่างเสาร์อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าเป็นทริปที่ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นตารางกำหนดการที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเราคงจะมีโอกาสได้จัดอีกความพิเศษของปีนังเนี่ยตรงที่ว่าปีนังเนี่ยจะเป็นเมืองมรดกโลกแล้วก็เป็นเมืองที่เป็นศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรมมากมายเป็นเมืองที่มีเรื่องราวของคนจีนที่มาค้าขายเพราะว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่านะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เคยเป็นพื้นที่หนึ่งของราชอาณาจักรสยามนะครับซึ่งเราก็สูญเสียพื้นที่บริเวณแหลมมาลายูส่วนที่ครอบคลุมเมืองปีนังไปเนี่ยในสมัยยุคล่าอาณานิคมในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ว่าที่เมืองปีนังก็ยังมีร่องรอยของแผ่นดินสยามอยู่อย่างเช่นวัดซึ่งมีการก่อสร้างขึ้นมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วปีนังข้ามมาเบตงเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าที่จะ จากประเทศไทยเข้าไปในพื้นที่เบตงซึ่งเป็นของประเทศไทยเองเพราะเบตงเนี่ยจะถูกโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาบูโดนะครับแล้วก็ ถ้าจะมาจากหาดใหญ่หรือมาจากนราธิวาสเข้าไปที่เบตงก็ต้องข้ามเทือกเขาบูโด ซึ่งก็จะผ่านป่าที่เราเรียกว่าป่าฮาลาบาลาที่ทุกปีเราจะมีทุเรียนฮาลาบาลามาขายนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ขึ้นในผืนป่าตรงนั้นแล้วก็มาข้ามมาเที่ยวที่เบตงเบตงก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอไว้สัปดาห์หน้าให้พี่ตะเกิงสมทรัพย์กลับมาจากทริปปีนังทั้ง2ทริปก่อนแล้วก็จะได้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าไปเที่ยวปีนังกับเบตงเนี่ยมีอะไรดีมีภาพที่พี่ตะเกิงและคณะเนี่ยไปเที่ยวกันมาให้ชมกันเลยนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอพี่ตะเกิงกลับมาสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเสาร์นี้เนี่ยนะครับเราออกอากาศกันในวันที่ 25 มิถุนายน 2565 นะครับซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้วันที่ 24 มิถุนายนเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ถือว่าประชาธิปไตยของไทยเนี่ยมีอายุ 90 ปีกับอีก 1 วันนะครับเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบที่เขาเรียกกันว่าประชาธิปไตยผมต้องใช้คำว่าที่เขาเรียกกันว่าประชาธิปไตยเนี่ยเพราะว่าเอาเข้าจริงๆตอนเปลี่ยนแปลง 2475 เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงมาสู่ระบอบประชาธิปไตยเลยถ้าจะพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับเหตุการณ์ 24 มิถุนายน 2475 เมื่อ 90 ปีที่แล้วจริงๆก็เกิดจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไปศึกษาในต่างประเทศแล้วก็ไปเห็นรูปแบบการปกครองในฝรั่งเศสในอังกฤษแล้วก็เป็นนักเรียนเก่าจากฝรั่งเศสจากอังกฤษเนี่ยก็มาสมคบคิดกันแล้วก็คิดที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เรามีเนี่ยในสมัยนั้นยังไม่มีคำว่ารัฐธรรมนูญเขาเรียกว่าให้เรามี constitution ก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละครับก็ต้องมีการร่างขึ้นมาโดยให้เป็นแบบฉบับเป็นประชาธิปไตยแล้วพอกลับมาแล้วเนี่ยก็มาสมคบคิดกันที่จะก่อการให้เกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ 90 ปีที่แล้วโดยกลุ่มคณะที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรคณะราษฎรก็ประกอบไปด้วยพลเรือนส่วนหนึ่งแล้วก็ทหารส่วนหนึ่งแต่ทหารส่วนที่คณะราษฎร ประกอบด้วยเนี่ยเป็นทหารไม่ใช่เป็นทหารระดับใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นทหารหนุ่มซึ่งไม่ได้คุมกำลังพลอะไรมากมายแล้วการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้กำลังทหารจำนวนมากแต่มีการหลอกลวงทหาร ให้มีการเคลื่อนพล มีการเรียกได้ว่าวางเล่ห์เหลี่ยมให้มีการเคลื่อนพลเนี่ยมาที่บริเวณลานพระราชวังดุสิตนะครับแล้วก็มีการประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการส่ง บางหน่วยไป ยึดกรมไปรษณีย์กลางในสมัยนั้นเนี่ยการสื่อสารมันยังไม่เหมือนสมัยนี้ครับสมัยนั้นว่าแต่ วิทยุโทรทัศน์เนี่ยยังแทบจะไม่มีการสื่อสารอะไรเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยถ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระองค์ท่านเนี่ยจะทรงไม่ยินยอมแล้วก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ ปราบปรามคณะราษฎรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายเพราะว่ากำลังพลของคณะราษฎรเนี่ยไม่ได้มีเยอะแล้วก็อย่างที่เรียนว่าเป็นทหารที่ไม่ได้เป็นทหารระดับผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นทหารที่คุมกำลังเป็นการหลอกลวงกำลังพลเคลื่อนมาที่ บริเวณลานพระราชวังดุสิตแต่ก็มีการจับกุมคุมขังพระบรมวงศานุวงศ์จำนวนมากเนี่ย มาไว้ที่บริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยท่านก็ทรงห่วงประเทศแล้วก็ทรงมี พระองค์ท่านเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะพระราชทานอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชนชาวไทยอยู่แล้วพระองค์ท่านเนี่ยมีความคิดที่ทันสมัยที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยพระองค์ท่านณขณะนั้นจึงได้ยินยอมแต่ถ้าจะเห็นจากพระราชหัตถเลขาของท่านเนี่ยท่านยินยอมที่จะมอบพระราชอำนาจของท่านเนี่ยให้กับปวงชนชาวไทยมิได้ให้กับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงปี 2475 เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยทำไมผมเรียกว่าอย่างนั้นผมขอเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสู่ระบอบคณาธิปไตยหรือการปกครองโดยคณะบุคคล แล้วก็มีการแข่งแย่งกันเองในคณะบุคคลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนแข่งแย่งกับฝ่ายทหารฝ่ายทหารเองก็มีการแย่งกันระหว่างฝ่ายทหารเรือกับฝ่ายทหารบกจะเห็นได้เลยว่า หลายสิบปีของประชาธิปไตยไทยเนี่ยเราล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดเพราะอะไรครับเพราะว่ามีการช่วงชิงอำนาจกัน ระหว่างคณะบุคคลในคณะราษฎรเองไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์นะครับกลุ่มทหารนะครับพญาพหลพลพยุหเสนาหรือกลุ่มทหารเรือซึ่งพยายามที่จะก่อการยึดอำนาจคืนมาจากจอมพลป.พิบูลสงครามก็จะผลัดเปลี่ยนการยึดครองอำนาจกันนั่นคือสาเหตุที่ทำไมวันนี้เนี่ย90 ปีของประชาธิปไตยไทยเนี่ย มันไม่ เดินหน้าเหมือนกับประเทศอื่นๆ 90 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปไตยไทยของเราเนี่ยถ้าเปรียบเป็นต้นไม้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ยืนต้นฝังรากแข็งแรงสมบูรณ์แต่ว่าเพราะว่าเราหนีไม่พ้นรูปแบบของคณาธิปไตยหรือการยึดอำนาจไว้เป็นของคณะใดคณะหนึ่งมาโดยตลอดนะครับแม้แต่พลเรือนเองเนี่ยก็ผลัดกันกับทหารเห็นชัดๆพลเรือนที่ผ่านมาที่พยายามยึดอำนาจแล้วก็พยายามที่จะรวบอำนาจเป็นเผด็จการพลเรือนก็อย่างเช่นเผด็จการรัฐสภาในสมัยช่วง ไม่กี่ปีมานี้เองช่วงของคุณทักษิณนี่เองเนี่ยแหละครับที่ใช้เสียงข้างมากในสภาแล้วก็ลากประเทศไปสู่หายนะมีการโกงกินจนกระทั่งศาลพิสูจน์ยึดทรัพย์เป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับที่อื่นๆแล้วเนี่ย วันนี้ก็เลยอยากจะพูดในเรื่องของประชาธิปไตยในเบรกแรก <coughs> ประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าเราย้อนดูเราไปเที่ยวในหลายประเทศเลยนะครับอย่างที่อังกฤษเนี่ยที่เราถือได้ว่าเป็นต้นแบบของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ไทยเราใช้อยู่เนี่ยนะครับที่อังกฤษเมื่อไม่นานนี้เพิ่งมีการเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติของ ควีนอลิซาเบธที่ 2 ก็จะเห็นได้ว่าเขามีความภาคภูมิใจในความเป็นประชาธิปไตยภายใต้การปกครองในของพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขนะครับซึ่งจะเห็นเลยว่าคนอังกฤษเนี่ยออกมาร่วมในงานพระราชพิธีเยอะแยะมากมายเหมือนกับตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปียังจำกันได้ไหมครับภาพที่คนเสื้อเหลืองเนี่ยเนืองแน่นจากที่บริเวณลานพระราชวังดุสิตหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมยาวตลอดถนนราชดำเนิน คล้ายๆกันที่อังกฤษรัฐสภาที่อังกฤษเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่ที่ เรียกได้ว่าเวสต์มินสเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในจะบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญเวลาเราไปเที่ยวอังกฤษเนี่ยเราก็จะมีโอกาสไปเที่ยว ที่รัฐสภาของเขาเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะไปชมความสวยงามของรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาหลายที่เนี่ยเป็นที่เชิดหน้าชูตาของทั่วโลกนะครับอย่างเราไปที่หลายเมืองตอนที่เราล่องแม่น้ำดานูบเนี่ยนะครับเราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวรัฐสภาของเขานะครับหรือถ้าสมมติว่าเราจัดไปเที่ยวที่อเมริกาอเมริกาก็จะเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีบริเวณย่านที่เป็น ย่านบริหารราชการแผ่นดินหรือย่านหน่วยราชการอยู่ที่นั่นเนี่ยก็มีรัฐสภาที่เราไปเที่ยวกันที่เขาเรียกกันว่า Capitol Hill แล้วก็ชื่อเล่นก็คือเรียกว่า The Hill นะครับก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ เราไปเที่ยวไปชื่นชมเขานะครับแต่ว่าประชาธิปไตยของอเมริกาเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแต่ว่าประชาธิปไตยของอเมริกาตอนนี้ก็ต้องถือว่า งอนแง่นพอสมควรหลังจากที่การเมืองสองขั้วมีคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมานะครับแล้วพอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สร้างรูปแบบ ความวุ่นวายปั่นป่วนในระบอบประชาธิปไตยของเขาพอสมควรก็เป็นครั้งแรกที่มีการก่อการจลาจลมีการ บุกเข้าไปพยายามก่อการจลาจลบุกเข้าไปยึดรัฐสภาหรือ Capitol Hill ตอนในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนจากยุคสมัยของทรัมป์สู่ยุคสมัยของประธานาธิบดีไบเดนคนปัจจุบันนะครับแต่ว่ารัฐสภาแต่ละที่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันในหลากหลายที่นะครับตอนไปแม่น้ำดานูบเนี่ยก็จำได้ว่าเราได้ไปเที่ยวรัฐสภาที่สวยงามกันในที่นั้นนะครับหรือแม้แต่ตอนที่เราจัดทัวร์ไปที่ กรุงเนปิดอร์ที่พม่าเองเนี่ยเราก็ยังได้ไปเที่ยวรัฐสภาแห่งใหม่ที่เนปิดอร์ที่พม่าเนี่ยรัฐสภาเขาเนี่ยถือว่าเป็นรัฐสภาไม้สักที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาก็สร้างรัฐสภาไว้ให้ใหญ่นะครับแล้วก็สร้างถนนทางเข้ารัฐสภาสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสร้างสาธารณูปโภคให้กับเมืองหลวงใหม่ของเขาก็คือเนปิดอร์เนี่ยให้มีความทันสมัยให้พัฒนาแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าประชาธิปไตยของพม่าเนี่ยก็ยังถือว่า ล้าหลังกว่าประเทศไทยเยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการยึดอำนาจโดยทหารแล้วก็ ไม่ได้เป็นระบอบประชาธิปไตย ก็เราก็พูดถึงเรื่องราวของประชาธิปไตยเนี่ยเนื่องจากว่า เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ 90 ปีของระบอบประชาธิปไตยของไทยนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย 90 ปีที่ผ่านมาเรามีช่วงเวลาที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยอยู่น้อยมากจะผลัดกันระหว่างเผด็จการทหารกับเผด็จการพลเรือนผลัดกันไปผลัดกันมาอยู่อย่างนี้เนี่ยตลอดเรียกได้ว่าเราแทบจะไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบจริงๆเลยจนถึงเวลานี้ผ่านมา 90 ปีก็ถือว่าเป็น 90 ปีแห่งความสูญเสียของการเมืองการปกครองของไทยเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าตอน 2475 ถ้าตอนนั้นเนี่ยเรารอเวลาให้เหมาะสมรอความพร้อมของประเทศให้เหมาะสมตามที่รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 ท่านวางนโยบายเอาไว้เนี่ยที่จะ มอบประชาธิปไตยให้กับปวงชนชาวไทยเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ป่านนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็น่าจะมีประชาธิปไตยที่เรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์แบบเต็มที่นะครับก็ในช่วงแรกเนี่ยก็ ไปเที่ยวกันในระบอบประชาธิปไตยนะครับรายการนี้รายการท่องเที่ยวว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันในสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแล้วก็ธรรมชาติสวยๆกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ฉลามวาฬช่วงนี้เนี่ยมีคนได้เห็นกันบ่อยมากบริเวณชุมพรไม่ว่าจะเป็นที่กองหินชุมพรที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่หรือที่เกาะง่ามต้องบอกว่าถ้าเราโชคดีนะครับเพราะว่าโอกาสเห็นฉลามวาฬเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงที่จุดนี้แต่โอกาสไม่เห็นก็มีเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้นะครับผมเคยเห็นฉลามวาฬที่ชุมพรเนี่ยความยาวทั้งลำตัวจากหัวถึงหางเนี่ย เรียกได้ว่ามันลอดใต้เรือด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยหัวมันโผล่ไปด้านหนึ่งแล้วหางมันยังอยู่ด้านหนึ่งความยาวตัวเกือบ10 เมตรนะครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับก่อนที่ผมจะพาไปเที่ยว ล่องเรือวันนี้เนี่ยจะพูดถึงการเที่ยวล่องเรือแบบที่เช่าเหมาเรือสำราญทั้งลำ ให้เป็นของเราแล้วก็ไปเที่ยวที่ทะเลชุมพรเนี่ยนะครับทางใต้ ตอนนี้เนี่ยทุเรียนทางหลังสวนทางชุมพรยังไม่ออกนะครับแต่ว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยกำลังออกผลผลิตช่วงนี้เป็นช่วงพีคของเขาเลยซึ่งคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อทุเรียนป่าละอูได้ซึ่งเป็นทุเรียนต้องถือว่าอร่อยอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับเมืองไทยเนี่ยคนที่รู้จักกันเนี่ยก็คือจะรู้จักทุเรียนนนทบุรีเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ทุเรียนนนท์หายากแล้วเพราะว่านนทบุรีกลายเป็นบ้านจัดสรรกันไปหมดแล้วแล้วก็ทุเรียนป่าละอูเนี่ยถือสำหรับผมเองเนี่ยถือว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยอร่อยเป็นอันดับ2ของประเทศไทยและอันดับ2ของโลกเลยซึ่งเราก็พูดกันมาหลายครั้งว่าต้นกำเนิดของทุเรียนป่าละอูเนี่ยก็มาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานผืนที่ดินให้เกษตรกรทำมาหากินเป็นหลักแหล่งไม่มีปัญหาในการโยกย้ายทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็มีปัญหากับทางการหรือทางทหารสมเด็จย่าพระราชทานกล้าพันธุ์แล้วผลทุเรียนออกมามีรสชาติที่อร่อยอร่อยมากเพราะว่าดินบริเวณนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับรสชาติของทุเรียนก็จะไม่หวานจัดมีรสมันนำรสหวานตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับแล้วทุเรียนป่าละอูเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงพีคเลยคือช่วงสูงสุดเลยแล้วก็ประมาณปลายกรกฎาคมก็จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งเนี่ยรีบสั่งเลยนะครับกิโลกรัมละ395 บาทเราบรรจุในกล่องกล่องหนึ่งเนี่ยจะใส่2ลูกนะครับลูกหนึ่งเนี่ยก็มี2ลูกเนี่ยน้ำหนักรวมเลือกได้ว่าจะเอา6กิโลกรัมหรือ7กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าท่านที่ไม่อยากจะซื้อไปแล้วต้องมานั่งแกะเปลือกเองหรือต้องมาเคาะดูว่าพร้อมแกะหรือยังเรามีทุเรียนปอกเปลือกพร้อมรับประทานเนี่ยนะครับขายก็สามารถจะสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทุเรียนปอกเปลือกก็อาจจะต้องรอนิดหนึ่งเพราะว่าเราปอกทุเรียนตามออเดอร์เนื่องจากทุเรียนเนี่ยมันเป็นสินค้าซึ่งไม่สามารถจะปอกรอออเดอร์ได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ราคาทุเรียนแบบปอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกล่องละ950 บาทขนาดบรรจุเนี่ยอยู่ที่500 กรัมหรือสามารถจะเลือกกล่องที่บรรจุ1กิโลกรัมก็ได้นะครับก็ราคา 1,900 บาทสำหรับ 1 กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดท่านสั่งซื้อตั้งแต่ 2 กิโลขึ้นไปก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับ เมื่อสักครู่เกริ่นว่าจะพาไปเที่ยวที่ทะเลชุมพรในรูปแบบของการเช่าเหมาเรือเนี่ยเพราะว่าเรามีทริปที่เราเช่าเหมาเรือสำราญที่ชื่อว่าถาปนาแคตตามารัน เรือถาปนาแคตตามารันเนี่ยเป็นเรือตามชื่อแคตตามารันก็คือเป็นเรือ 2 ลำตัว ข้อดีของเรือ 2 ลำตัวคือมันจะไม่โคลงมาก มันจะค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยเราจะบินจากกรุงเทพไปลงที่ชุมพร แล้วก็ล่องเรือสำราญ บนเรือสำราญเนี่ยข้อดีของการที่เราไปเช่าเหมาลำแล้วก็ไปกับ Around the World ก็คือว่า Around the World เราเนี่ยก็จะมีนักดนตรีลงไปด้วย ไปเล่นดนตรีให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบสดๆ ระหว่างรับประทานอาหาร แล้วก็ได้ไปเที่ยวในหลากหลายเกาะโดยไม่ต้องเปลี่ยนที่นอนไม่ต้องแพ็คกระเป๋า เรือออกจากชุมพรเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวที่เกาะเต่าเกาะนางยวน ไป snorkel หรือบางคนที่ดำน้ำแบบสกูบ้าได้ก็สามารถจะสกูบ้าท่านที่ไม่สกูบ้าก็สามารถจะ snorkel ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะมาดำน้ำเล่นที่แถวทะเลชุมพร ทะเลชุมพรเองเนี่ยจะบอกว่าเป็นที่ที่หลายคนนึกไม่ถึงว่าเป็นที่ที่สวยงามนะครับ เพราะว่าพอเราพูดถึง ทะเลในอ่าวไทยเนี่ยเราก็มักจะพูดถึงเฉพาะเกาะเต่า เกาะนางยวน เกาะสมุย เกาะพะงันนะครับ แต่ว่าชุมพรเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึง ชุมพรเนี่ยมีที่เที่ยวให้ไปดำน้ำ snorkel ดูปะการังสวยงามเนี่ยหลากหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะง่าม หมู่เกาะง่ามเนี่ยก็จะมีทั้งง่ามน้อยง่ามใหญ่นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะไป snorkel ไปดูสิ่งมีชีวิตใต้น้ำได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเกาะร้านเป็ด เกาะร้านไก่ เป็น2เกาะนะครับ ชื่อร้านเป็ดกับร้านไก่ ร้านรอเรือไม่เหมือนเกาะล้านที่พัทยานะครับ เกาะล้านเป็ดล้านไก่เนี่ย สิ่งที่มหัศจรรย์ใต้น้ำของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้าเรา snorkel หรือสกูบ้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีดอกไม้ทะเลเนี่ยอยู่เยอะมาก ดอกไม้ทะเลเรียกว่า sea anemone เนี่ยเป็นภูเขาเลย ดอกไม้ทะเลก็คือที่อยู่อาศัยของปลาการ์ตูน แล้วปลาการ์ตูนที่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยหน้าตามันก็จะไม่เหมือนปลาการ์ตูนที่ฝั่งอันดามัน เพราะว่าลักษณะของสปีชีส์สายพันธุ์ปลาการ์ตูนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะไม่มีปลาการ์ตูนสายพันธุ์ส้มขาวเหมือนกับฝั่งอันดามันเขานะครับ แล้วก็ปลาที่นี่เนี่ยก็จะแตกต่าง แล้วที่สำคัญเนี่ยตรงบริเวณทะเลชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของแหล่งอาหารมีแพลงก์ตอนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นฉลามวาฬ ฉลามวาฬช่วงนี้เนี่ยมีคนได้เห็นกันบ่อยมากบริเวณชุมพรไม่ว่าจะเป็นที่กองหินชุมพรที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่หรือที่เกาะง่ามนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาจะบอกว่าถ้าสมมติเราโชคดีต้องบอกว่าถ้าเราโชคดีนะครับเพราะว่าโอกาสเห็นฉลามวาฬเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงที่จุดนี้แต่โอกาสไม่เห็นก็มีเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้นะครับแต่ถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะตื่นตามากเพราะฉลามวาฬเนี่ยมันไม่ใช่ตัว เท่าโต๊ะไม่ใช่แค่นี้นะไม่ได้ใหญ่แค่นี้นะแต่ตัวมันเนี่ย ยาวประมาณเกือบจะเท่าลำเรือที่เราใช้ทั้งลำ ผมเคยเห็นฉลามวาฬที่ชุมพรเนี่ยความยาวทั้งลำตัวจากหัวถึงหางเนี่ย เรียกได้ว่ามันลอดใต้เรือด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยหัวมันโผล่ไปด้านหนึ่งแล้วหางมันยังอยู่ด้านหนึ่งความยาวตัวเกือบ10 เมตรนะครับซึ่งฉลามวาฬเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกถ้ามันใหญ่ที่สุดในโลกได้แล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นปลาวาฬที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่ามันทานอาหารที่เล็กที่สุดในโลกก็คือมันทานแพลงก์ตอนเป็นอาหารเพราะฉะนั้นฉลามวาฬเวลาเราเห็นเนี่ยมันจะอ้าปากตลอดเวลาเพราะมันจะใช้ปากของมันเนี่ยว่ายแล้วก็กรองน้ำกรองกับแพลงก์ตอนเนี่ยเข้าไปในปากของมันแล้วก็กินแพลงก์ตอนซึ่งเป็นสัตว์เล็กๆเท่านั้นเองซึ่งตาละคนยังมองไม่เห็นเลยก็เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอันนี้ก็เป็นทริปที่เราจะออกเดินทางกันในวันที่ 15 ถึง 19 กรกฎาคมนี้นะครับแล้วเรายังมีอีกทริปหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นทริปที่พูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือนั่งรถไฟที่เชื่อมต่อระหว่างลาวและจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้รถไฟมันยังวิ่งพาผู้โดยสารไปถึงจีนไม่ได้ถ้าไปถึงจีนได้เนี่ยมันจะไปถึง12ปันนาไปถึงยูนานถึงคุนหมิงแต่ว่าเนื่องจากว่าจีนเนี่ยยังไม่เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แต่นั่งรถไฟสายนี้อยู่ในลาวแต่ว่าก็จะเป็นเมืองสำคัญทางตอนเหนือของลาวที่เราไปเที่ยวกันตั้งแต่ เวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของลาวเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนเวียงจันทร์เรารู้จักกันดีอยู่แล้วแต่แหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งที่เรา ต้องไปเที่ยวให้ได้ก็คือวังเวียงการเดินทางไปวังเวียงโดยรถไฟเนี่ยง่ายกว่าโดยรถยนต์สมัยก่อนมากสมัยก่อนรถยนต์เนี่ยต้องนั่งรถถนนไม่ค่อยดีเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่โดยรถไฟปื๊ดเดียวชั่วโมงเดียวไปถึงที่วังเวียงซึ่งเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าอันซีนจริงๆมีธรรมชาติที่สวยงามมีถ้ำมีแหล่งน้ำที่เรียกว่าบูลากูนเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติของวังเวียงเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่ผมไปแล้วผมรู้สึกว่า มันมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็เราก็จบทริปนั้นเนี่ยที่เมืองหลวงพระบางนะครับหลวงพระบางก็แน่นอนว่าเป็นเมืองมรดกโลกเรารู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นเมืองที่รวบรวมศิลปะวัฒนธรรมมากมายมีวัดมากมายอยู่ที่นั่นนะครับเราก็จะมีโอกาสไปเที่ยววัดแล้วโรงแรมที่เราพักที่หลวงพระบางนี่ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับถนนคนเดิน ของหลวงพระบางเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะพักบางท่านอยากจะมาเดินเล่นบนถนนคนเดินยามค่ำคืนเนี่ยก็สามารถจะมาเดินเล่นได้ถือว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ในทำเลที่ดีที่สุดในหลวงพระบางนะครับเราก็จะไปเที่ยวหลวงพระบางกันวังเวียงเวียงจันทร์แล้วก็หลวงพระบางในวันที่ 10 11 12 13 14 กรกฎาคมนี้นะครับท่านที่อยากจะไปเที่ยวแล้วก็ไปลองนั่งรถไฟเป็นคนแรกๆของประเทศไทยเลยที่ได้ไปนั่งรถไฟเที่ยว รถไฟสายใหม่ที่วิ่งระหว่างลาวไปจีนเนี่ยนะครับก็สามารถจองกับเราได้ไปเที่ยวกับ Around the World แน่นอนครับว่าอาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World นะครับสำหรับรายการ Top of the World นะครับเราออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.เราเป็นรายการท่องเที่ยวที่ แถมสาระเรื่องราวต่างๆที่เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันเข้ามาด้วยหลายคนอาจจะงงๆว่ารายการท่องเที่ยวทำไมช่วงต้นมีการพูดถึง 24 มิถุนายน 2475 นะครับแต่ว่าอย่างที่หลายคนติดตามมาแล้วครับว่าเราเป็นรายการเรียกได้ว่า ให้ เรื่องราวของการท่องเที่ยวแล้วก็ความรู้แบบครอบจักรวาลนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 10:30 น.ครับสวัสดีครับ